สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสายรุ้ง ผดุงโชคค่ะ
ดิฉันนางสาวนาฬิการดิสังค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมา นำเสนอเกี่ยวกับศิลปะจากธรรมชาติค่ะ
โครงการศิลปะจากธรรมชาติค่ะ มีมาเพื่อ สร้างสรรค์ดำรงความสวยงามของธรรมชาติจากดอกไม้ที่กำลังสูญหายไปค่ะ เพื่อที่จะมาใช้ เป็นการเก็บรวบรวม การดูต่างหน้า ต้องใช้ความประณีตมากค่ะ
ดังนั้นนะคะ คณะผู้วิจัยนะคะ จึงได้ทำศิลปะจากธรรมชาติที่คิดค้น ดัดเสริมเติมแต่งนะคะ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ค่ะ และนำไปเป็นรายได้หรืออาชีพในอนาคตค่ะ
การทำดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะจะต้องมีความประณีตความละเอียดรอบคอบ และความคิดสร้างสรรค์ในการประกอบค่ะ เพื่อที่จะได้รับมาซึ่งสีสันและความสมจริงที่สุด วัตถุประสงค์ขององค์การค่ะ เพื่อรักษาความสมดุลของธรรมชาติ และเพื่อรักษาดอกไม้ไว้ค่ะ มีเพื่อขึ้นมา สอง การมีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ สาม และเพื่อต่อยอดการนำไปใช้การต่อยอดรายได้ในอนาคตค่ะ
วัสดุในการทำนะคะ หนึ่ง คัตเตอร์ สอง กาวค่ะ สาม ไม้เสียบลูกชิ้น สี่ สีผสมอาหาร ห้า กิ่งไม้ค่ะ หก ใบไม้ปลอมค่ะ วิธีการทำนะคะ หนึ่ง เราจะนำกิ่งไม้นะคะ มาปอกเปลือกค่ะ และนำไปตากแดดนะคะ โดยใช้คัตเตอร์ในการกรีดค่ะ สอง นะคะ เราจะนำกิ่งไม้ไปเหลาค่ะ เพื่อขึ้นรูปให้เป็นทรงกลม สาม เราจะนำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาพันกับเทปสีเขียว เพื่อนำมา ประกอบกับดอกไม้ค่ะ และนำไปจุ่มสีเพื่อทำเป็นช่อค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ